ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคือสัปดาห์ที่แล้วเราเห็นข่าวใช่ไหมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการไปจับขอทานกลางกรุงเลยนะแล้วก็ไปพบว่ามีเงินฝากในบัญชีเป็นล้านเลยอ่ะ
อืม
ไปเจอเงินสดอีกหลายแสนบาทนะครับคุณผู้ชมคือเมืองไทยเราเนี่ยเป็นคนขี้สงสารจริงๆเห็นแบบนี้แล้วก็เห็นใจแล้วก็ให้เงินไปล่าสุดเนี่ยชาวกัมพูชานะครับตำรวจก็ไปพบเหมือนกันหอบลูกหอบเต้ามามาทำอาชีพขอทาน
อืม ค่ะ
อยู่ที่พัทยานะครับคุณผู้ชมซึ่งก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ต่างชาติโดยเฉพาะชาวกัมพูชาเนี่ยเขามาทำกันเยอะแล้วก็ต้องยอมรับนะว่ามันผิดกฎหมายแล้วมันเยอะด้วยจริงๆแล้วเขาบอกว่าการที่เข้ามาในประเทศเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยากเลยเข้ามานะก็นั่งรถตู้มีรถตู้ไปรับเข้ามาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปดูด้วยล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบดูที่บริเวณถนนสายสองพัทยาเนี่ยแหละครับหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวบอกว่ากลุ่มบุคคลเป็นผู้หญิงชาวต่างชาตินี่มานั่งอยู่แถวๆหน้าร้านสะดวกซื้อแบบนี้พร้อมกับลูกน้อยเอามานั่งด้วยมีหลายคนนะครับเจอเยอะมากไปพบหญิงต่างชาติเนี่ยตั้งแต่พาลูกน้อยอายุตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่งถึงห้า ปีนะครับถือแก้วพลาสติกหนึ่งใบแล้วก็นั่งยกมือไหว้ขอเงินจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมานึงนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับไปดูเป็นครอบครัวใหญ่อันนี้มีแม่คนหนึ่งอุ้มลูกน้อยประมาณขวบเศษๆนะคุณผู้ชมมานั่งขอทานนะครับแล้วก็ให้ลูกสาวอายุ สิบห้า ปีไปนั่งแยกเนี่ยแยกกับน้องอีกคนหนึ่งเป็นคู่กันใกล้เคียงกันคือเปรียบเทียบนะราวๆกับว่าเป็นการเปิดแฟรนไชส์เลยนะครับ นักข่าวนะครับก็เลยจำหน้าขอทานรายหนึ่งได้ที่มีการลงพื้นที่ไปดูเนี่ยนะก็จำได้ว่าเขาเคยถูกจับกุมตัวไปแล้วไปสอบถามดูเจ้าตัวก็ยอมรับว่าโอ้เคยถูกจับจริงๆแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยผลักดันส่งกลับประเทศไปแล้วด้วยแต่ว่าเห็นไหมล่ะว่ารายได้มันดีมีเงินเก็บเงินฝากคนอื่นเนี่ยเขามีเงินได้เป็นแสนเป็นล้านนะครับทิ้งระยะเวลาให้มันห่างไปสัก สามสี่ เดือนให้เรื่องมันเงียบก่อนให้เจ้าหน้าที่จำหน้าไม่ได้ก็เลยกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยอมรับว่าเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ยากอะไรหรอกเข้ามาได้อย่างง่ายดายเลย ส่วนอีกรายนะครับไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆกับเราบอกว่าไม่รู้ว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาไล่เพราะว่าตนเองเพิ่งเคยมานั่งขอทานที่นี่เป็นครั้งแรกยังไม่เคยโดนจับกุมถึงไม่รู้ว่าถูกจับกุมแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะทำยังไงกับตัวเองแต่ตนเองก็มานั่งขอทานเพราะว่าเงินเนี่ยมันได้ง่ายจริงๆอาศัยความสงสารความเห็นใจจากนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เองนะครับก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์การเมืองโดยเอ่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในเมืองพัทยานะครับก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากวดขันดูหน่อยนะครับเพื่อที่จะกู้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเมืองพัทยาให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ